สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Walk ไปเรื่อยค่ะ คนถ้าทุกคนดู Walk นี้อยู่นะ แปลว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการปิดร้านนะจ๊ะ เพราะว่าร้านเราหยุดตรุษจีน ตรุษจีนแล้วหยุดหลายวันหน่อยนะ ปีนี้เปิดเรื่องมาด้วยการอัปเดตข่าวสารการวันหยุดก่อนเลย คือจริงๆอ่ะถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็คืออยู่ตั้งแต่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เนาะ สิบเก้า ยี่สิบจุดห้า วัน เดี๋ยววันนี้พามาดูอะไรกัน เดี๋ยววันนี้พามาดูว่า มีเซตโฮมอันไหนบ้างที่ใส่ทีวีไซส์แบบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ได้ ทุกคนจะได้ไม่ต้องไปตามหาหลายๆคลิปว่ารุ่นไหนใส่ได้รุ่นไหนใส่ไม่ได้ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟัง รวมถึงเดี๋ยวจะเปิดตัวโซฟารุ่นใหม่ สีครัวมาใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมาลง ซึ่งสีเนี้ยสวยมากแล้วก็ไม่ต้องเพิ่มเงินด้วย สีนี้ฟรี สีนี้ฟรีที่แม่อาจจะแบบว้าวซ่าได้ไม่รู้เธอเห็นหรือยัง เอออ่ะเดี๋ยววันนี้เราเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อน ซึ่งตัวเนี้ยเจ็ดสิบนิ้วได้ เจ็ดสิบห้า นิ้วได้ เป็นงานเซ็ตโฮมนะ ตัวนี้กว้าง สาม เมตร รุ่นนี้จะเน้นทีวีจอใหญ่ได้เลย เพราะว่าเราทำตู้มาเป็นตู้ข้างๆเนี่ยค่อนข้างไซส์เล็กลงนิดนึง รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ยังมีโปรอยู่นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนาะ เหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย สำหรับโปรสมาชิก ถัดมานะที่บริเวณตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยถามว่าเอ้ยตัวมันเล็กลงนี่นา มันเหลือแค่สองเมตรสี่สิบ ใส่ได้ไหม ถ้าเป็นงานลักษณะตู้ข้างข้างเดียวแบบนี้ แล้วตรงนี้พื้นที่ค่อนข้างกว้างเนี่ย อันนี้ใส่ได้ รุ่นนี้เนี่ย max สุดคือ เจ็ดสิบห้า นิ้ว เจ็ดสิบห้า นิ้วคือ max สุด หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย เลือกได้ประมาณ สี่ห้า สีเลย ทั้งตัวสีคาราเมล สีขาว สีเทา สีดำแบบนี้ แล้วก็สีน้ำตาลด้วย เลือกได้นะคะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะ แต่ถ้าเป็นไซส์เล็กๆ อย่างน้องเมตรห้าสิบอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้นะ รุ่นนี้ได้แค่ประมาณแบบเมตรยี่สิบ ก็คือประมาณ ห้าสิบ นิ้วเนี่ย อันนี้แค่ด้านนี้ อันนี้สูงสุดแล้ว ห้าสิบ นิ้ว ถ้าใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้ว มันจะล้น มันจะเกินโอเวอร์ไป แล้วก็ตัวเนี้ย อันเนี้ยเจ็ดสิบได้ เจ็ดสิบห้า ได้ไหม จริงๆพอได้อยู่ค่ะ เจ็ดสิบห้า พอได้อยู่ แต่ว่าต้องดูรุ่นดีๆนะ เพราะว่าบางรุ่นเขามีกรอบทีวีที่ค่อนข้างหนา ช่องตรงนี้มันก็อาจจะไม่พอ เพราะว่าช่องตรงนี้จริงๆอ่ะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซน ต้องดูเรื่องกรอบอีกทีนึง แต่ถ้า play safe มะนาวแนะนำ เจ็ดสิบ นิ้ว เพราะว่ามันมีตู้ยื่นตรงนี้ด้านข้างออกมา มันจะทำให้เราอ่ะมองเห็นทีวีจากด้านข้างได้เนาะ อันนี้แจ้งไว้เป็นอีก trick หนึ่งแล้วกันสำหรับใครที่อยากติดทีวีแล้วกลัวมันใหญ่เกินไป อย่าลืมว่าบางทีเราดูทีวีเราไม่ดูตรงกลางเราอาจจะยืนดูจากมุมซ้ายหรือมุมขวาของบ้าน เราจะได้เห็นทีวีกันชัดมากขึ้น ซึ่งรุ่นนี้กว้าง สาม เมตร มีให้เลือก สี่ สี ห้า สีเหมือนกันเนาะ เป็นสีขาว สีเทา สีดำเนาะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหลือ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะจ๊ะ
มีคำถามจากทางบ้านครับ
ค่ะส่งเขาส่งเอส
ไอ้ตู้แบบเนี้ย
เอ็ม เอส มาเหรอคะเนี่ย
ใช่ใช่แบบ
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ อย่างนี้เหรอ อุ้ยเก่ามาก หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์
เราจำเป็นต้องแบบต้องยึดติดกับกำแพงไหมพวกตู้พวกเนี้ย
อ่ะถ้าเป็นงานเซตโฮมของที่ร้านต้องบอกก่อนว่ามันเป็นงานเฟอร์ลอยตัวเนาะ เพราะฉะนั้นมันตั้งวางของมันได้เลย มันไม่ต้องยึดผนัง ไม่ต้องยิงสลิง ไม่ต้องเจาะอะไรทั้งนั้น มันสามารถวางได้ แต่ถ้าใครกังวลในเรื่องของพวกที่วางทีวี นอกจากพวกเซตโฮมแบบเนี้ย มันก็จะยังมีพวกโต๊ะแบบนี้เพิ่มเติมด้วย นี่อ่ะโต๊ะแบบนี้ โต๊ะแบบนี้เพิ่มเติมด้วยโต๊ะแบบนี้เพิ่มเติมก็คือสามารถวางได้เหมือนกันซึ่งแต่ต้องบอกก่อนนะว่าโต๊ะพวกนี้ขนาดจะยาวสุดที่ร้านมีนะณตอนนี้นะประมาณสองสี่ สองสอง สองสี่แล้วแต่รุ่นนะคะถ้าเป็นสองสี่เดี๋ยวจะประมาณเป็นงาน particle ตัว แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าสองเมตรยี่สิบจะเป็นตัวสีน้ำตาลเป็นตัวด้านหลังนู้นนู้นเลยนะคะแต่ถ้าเฉลี่ยเฉลี่ยข้างหน้าเนี่ยก็จะประมาณเมตรแปดถึงสองเมตรเนาะอันนี้ก็วางได้เหมือนกันนะจ๊ะ
อ๋อมันต้องไซส์ประมาณเท่าไหร่ถึงจะ
ถ้าเป็นเจ็ดสิบห้านิ้วเนี่ยมันก็จะต้องเป็นพวกเมตรแปดสองเมตรเป็นต้นไป
ขึ้นไป
อ่าเมตรแปดขึ้นไปเพราะว่าถ้ามันเล็กกว่านั้นเนี่ยทีวีมันจะเกินโต๊ะมันจะวางลำบากนิดหนึ่งนะคะส่วนอันนี้เป็นงานโปรโมชั่นน้องส้นกลิ่นตัวเนี้ย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะจริงๆราคาเต็มคือ สองหมื่นเก้าร้อย เหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย อันนี้สามารถเลือกใช้ได้เหมือนกันมีตู้ข้างซ้ายขวาให้แบบนี้ยึดทีวีเจาะทีวีได้เลยไหมถ้าเป็นงานที่ background แบบนี้ ยึดติดแขวนตรงนี้ได้เลยถ้าใครอยากให้เอ้ยมีมีช่างยึดแขวนเองอยู่แล้วไม่เป็นไรหรือถ้าใครอยากให้เราติดตั้งให้ก็แจ้งได้เหมือนกันแต่ว่าวันที่ไปส่งต้องมีทีวีกับขาแขวนทีวีมารอแล้วก็แน่นอนว่าที่ร้านเราแนะนำให้ใช้ขาแขวนแบบที่เป็นงานยึดติดกับตัวไม่แนะนำให้ใช้รุ่นที่มันเป็นดึงเข้าดึงออกเพราะจะทำให้น็อตที่มันยึดเจาะเข้าไปเนี่ยมันเกิดการหลวมได้แล้วก็เสี่ยงให้เกิดการตกลงได้ในอนาคตซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่าเคสนี้ไม่ได้เกิดแค่กับงาน particle นะผนังปูนบางบ้านก็เคยเจอเหตุการณ์นี้มาแล้ว
ใช่ใช่ที่บ้านเคยเห็นมาแล้ว
เปิดเป็นเหมือนกันใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแจ้งให้ทราบนิดนึงสำหรับรุ่นนี้เนาะอ่ะไปต่อกันที่งานตัวเซ็ตโฮมอื่นๆบ้างนะเรามีอีกไหมเอาจริงๆมันก็มีนะมีบางรุ่นก็จะเป็นตัวทีวีก็ทำได้อ่ะอย่างรุ่นนี้ก็จะเป็นตัวสีคาราเมลที่บอก หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย แบบนี้ แต่ตู้ข้างนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มเติมได้วันหนึ่งอาจจะอยากเพิ่มเติมก็ซื้อแยกอย่างนี้ได้นะคะตู้ข้างเนี่ยราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าตัวเซ็ตโฮมตัวเนี้ย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ไซส์สองเมตรสี่สิบเนาะมีปลั๊กไฟให้เนาะมีตัวสวิตช์ไฟให้ครบหมดเลยนะเดี๋ยวมะนาวพาไปดูอีก สองสาม รุ่นข้างหน้าก่อนที่เราจะย้ายไปอยู่โซนสองกัน เราจะมีน้องแซนสตอรี่เราจะมีน้องคลาสสิกดีเทลแล้วก็จะมีตัวน้องอันใหม่ของเราอ๋อจริงๆอ่ะเรามีอีกรุ่นหนึ่งที่เราไม่ได้เดินมาชมคือน้องโคเวอร์เพราะเมื่อกี้มีลูกค้าเดินชมอยู่เหมือนกัน
แล้วก็ขอขอแวะโต๊ะทีวีสักรุ่นสองรุ่นได้ไหมที่ที่มันวางได้
สักรุ่นสองรุ่นได้เลย อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครชอบตัวไหนเนี่ยแคปหน้าจอสอบถามสั่งกันเข้ามาได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของพวกโต๊ะทำงานตอนนี้ก็มีเข้ามาหลากหลายรุ่นเพิ่มมากขึ้นหลากหลายเฉดสีเพิ่มมากขึ้นเนาะใครอยากได้เป็นเซตผู้บริหารเซตโต๊ะประชุมยังไง inbox มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะก็ยังมีขายอยู่แล้วก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆเนาะส่วนตู้ชงตู้โชว์เนี่ยก็มีให้เลือกประปรายตั้งแต่ไซส์สี่สิบเซนหกสิบเซนแปดสิบเซนเมตรยี่สิบนะคะมีครบหมดเลยนะอ่ะนี่น้องคนนี้ น้องโคเวอร์ น้อง cover อันนี้ รุ่นนี้มะนาวบอกก่อนว่ามีสองไซส์แล้วก็มีสองสีด้วยนะคะไซส์แรกคือไซส์เมตรแปดตัวนี้นะคะเมตรแปดสิบตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ซึ่งเป็นงาน pre-order นะน้องจะพร้อมส่งคือหลังวันที่หนึ่งมีนานะคะทุกคนนะ pre-order เราให้ราคาพิเศษให้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย แต่ถ้าเป็นงานไซส์สองเมตรราคาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนิดนึงเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย อันนี้สีแรก อันนี้สีที่หนึ่ง อันนี้สีที่สอง สีที่สองคือตัวนี้
ต่างกันยังไงอะ
ต่างกันยังไงคือต่างกันที่ข้างบน ตรงหน้ากระจกข้างบนสีมันจะต่างกันเล็กน้อยออกทองกับออกเงินอยู่ที่ว่าชอบสีประมาณไหนนะคะส่วนระบบไฟเราจะมีให้สองอย่างคือปิดเปิด แบบนี้นะคะกับการ dim ไฟลง ก็คือค่อยๆหรี่หรี่ไฟแบบนี้แล้วก็เปิดไฟสุดแบบนี้ซึ่งยังไม่ได้ปิดไฟนะเรามีให้เลือกสองระบบเนาะสนใจตัวไหนก็สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะอันนี้ก็วางทีวีได้เจ็ดสิบห้านิ้วได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นรุ่นเมตรเอ่อรุ่นสองเมตรนะถ้าเมตรแปดสิบนิ้วเอ่อเมตรแปดสิบเมตรจะต้องดูเรื่องขนาดทีวีอีกทีหนึ่งเนาะทีนี้เมื่อกี้มะนาวยังให้ดูเป็นภาพรวมเนาะไม่ได้เจาะให้ดูว่าโต๊ะทีวีเนี่ยตัวไหนยังไงบ้างอะอย่างเงี้ยวางได้แน่นอนสามตัวนี้ เพราะอันนี้ไซส์สองเมตรยี่สิบ ไซส์สองเมตรยี่สิบรุ่นนี้รุ่นนี้แล้วก็รุ่นสีขาวตรงนี้ซึ่งอันนี้ถ้าเป็นสองรุ่นนี้จะเป็นงาน top กระจกลายไม้ top กระจกลายไม้นะคะใครอยากได้ feel mood and tone แบบว่าธรรมชาตินิดหนึ่งให้เลือกรุ่นนี้แต่ถ้ายังอยากได้ความ luxu ความหรูหราความเด่นขึ้นมาให้เลือกเป็นโทนขาวแบบนี้อันนี้ราคาเท่ากัน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ไซส์สองเมตรยี่สิบแล้วก็จะมีแก๊งสองเมตร แก๊งสองเมตรเนี่ยจะมี หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะคะมีงานตัวสีขาวแล้วก็สีดำ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะส่วนตัวที่บอกว่าเอ้ยตัวเมตรแปดสิบอะมีแบบไหนยังไงบ้างจะเป็นงานกระจกนะคะทั้งงานหินงานกระจกมีงานโค้งจะเป็นทางด้านโน้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย สำหรับแก๊งนี้อันนี้ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันส่วนรุ่นที่บอกว่าเป็นไซส์สองเมตรสี่สิบจะมีเป็นงาน particle คือแบบนี้ ถ้าเป็นสีขาวที่เป็นลายหินดำลายหินแล้วก็เทาลายหินเนี่ย แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะแต่ถ้าเป็นตัวสีคาราเมลเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะทุกคนนะก่อนที่เราจะข้ามไปที่เซต home theater ฝั่งอันนู้นขออัปเดตโซฟาเข้ามาใหม่หน่อยว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างเพราะว่า week นี้จะมีสีใหม่เข้ามาเพิ่มเติมคือเป็นตัวโซฟาไฟฟ้าใครที่มาไม่ทันหนังรอบที่แล้วที่เป็นหนังเทียบอิตาลีรุ่นรอบนี้จัดเป็นงานผ้ามาให้เพื่อให้ดูว่าเอ้ยมันมีความรู้สึกแตกต่างกันยังไงบ้างอันนี้เขาเสียบปลั๊กให้หรือยังเอาเขาเสียบให้แล้ว เขาเสียบให้แล้วนี่เหมือนเดิมคือมีที่วางแก้วให้เป็นระบบไฟฟ้า ปิดเปิดแบบนี้ตรงนี้เป็น wireless charger วางโทรศัพท์ชาร์จได้เลยนะคะแต่ถ้าเคสหนามากก็จะแบบอาจจะไม่เข้านะต้องบอกก่อนนะต้องเป็นพวก magnet safe เนาะอันนั้นก็จะเข้าได้เลยแล้วก็ตัวนี้ ที่นั่งเออ ไม่ดีอ่ะ ได้เลยอันนี้ขอบอกก่อนนะว่าได้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะเพราะมันเป็นตัวเก้าอี้นั่งเนาะไม่ใช่ตัวเตียงเนาะแล้วก็เวลาพับเก็บก็คือเป็นการกดปุ่มไฟฟ้า เลื่อนเข้าเลื่อนออกคืออยากจะหยุดค้างแค่ไหนอะได้เลยตามใจเราสำหรับงานไฟฟ้าอ่ะค่ะ
ที่ร้านมี
ที่ร้านยังไม่มีเก้าอี้นวด ยังไม่ได้ขายงานเก้าอี้นวด ถ้ามีเก้าอี้นวดเสร็จหนูคนแรกเลย ต่อให้มันเป็นงานหยอดเหรียญหรืออะไรก็ตามเสร็จหนูทุกวันแน่นอนนะคะ หนูแบบทุกวันแน่นอน ถ้าเปิดไปเนี่ยเจอแต่เงินหนูแน่นอนสำหรับงานเก้าอี้นวดที่ร้านยังไม่มีนะ อ่ะแล้วก็ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ถ้าเอาเป็นมีระบบไฟฟ้าด้วยคือมีตัวนี้ มีตัวที่เป็น wireless charger มีตัวเปิดเก็บของแบบนี้ด้วย ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย สามหมื่นสามพันเก้าร้อย แต่ถ้าเป็นหนึ่งที่นั่งแบบนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะจ๊ะ อันนี้น้องคนนี้เนาะ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกเพิ่มเติมเข้ามาอีก ถ้า week นี้ ถ้า week ที่เปิดมาเนี่ย ถ้าทุกคนมาดูเนี่ยยังจะเจอน้องอลิสอยู่นะ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย แล้วก็เดี๋ยวมีโปรเพิ่มหมอนให้ด้วยรุ่นนี้ เดี๋ยวมีโปรเพิ่มหมอนให้ฟรี กำลังกำลังเคลียร์ให้อยู่ เดี๋ยวเพิ่มหมอนมาให้ อ่ะ อันนี้ถือว่าเป็น spoil ให้กันแล้วกัน แล้วก็ใครที่อยากดูงานใหม่เข้ามานะคะ โซฟาราคาหมื่นต้นๆ แต่ว่านั่งได้จริง นอนได้จริง เนื้อค่อนข้างสบาย แล้วก็งานหนาด้วย จะเป็นน้องคนนี้มาใหม่ น้องชื่อ ชื่ออะไรคะ นิเซโกะค่ะ ช่วงนี้มาเป็นญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ ไล่มาตั้งแต่ฮอกไกโด ไดฟูกุ นิเซโกะ มาชิโกะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมาชิตะแปลว่าอร่อยแน่นอน ชื่อน้องนิเซโกะนะ ตัวนี้มีหมอนใบใหญ่ให้สามใบเนาะ ใบเล็กสามใบ สามารถพับตรงนี้ได้ ลิ้นชักเก็บได้นะคะ ไซส์ตัวนี้ก็คือขนาดกำลังดีเลย อยู่ที่ไซส์สองเมตรสี่สิบห้า สองเมตรสี่สิบห้า แล้วก็โปรตอนนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เนาะ ถ้าสมัครสมาชิก จะได้โปรลดเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นนี้ เปลี่ยนสีเปลี่ยนผ้าได้นะคะ เลือกได้นะ เรามีตัวอย่างผ้าให้ดูนะคะะฝากไว้แล้วกันสำหรับรุ่นนี้ที่ราคาไม่แรงมาก แล้วให้มาเป็นโปรเซลช่วงนี้ อีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ได้เห็นกันมาสักพักแล้ว คือทางด้านนู้นเลย ตรงต้นไม้เขียวขจีของเรา ตรงต้นไม้เห็นเขียวขจีของเราหรือยังนี่ ฉากนี้ ตัวหน้าตัวนี้ พี่แมนบอกคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ครับ แต่ว่าไม่เจอกันมาสักพักหนึ่งแล้ว อะไรนะ ตัวนี้ไม่ใช่ลักกี้ ตัวนี้ชื่อน้องคลาวดี้ อ่า เริ่มคุ้นหูแล้วเขาพูดชื่อเริ่มคุ้นหูแล้ว อันนี้ชื่อน้องคลาวดี้ ตัวนี้ก็คือเป็นงานโซฟาไซส์สองเมตรเจ็ดสิบห้า ตัวนี้ก็คือปรับหลังได้นะคะ ปรับหลังได้นะ มีที่วางแก้วน้ำซ้ายขวาให้ ที่เปิดเก็บของแบบนี้ให้นะคะ ทุกคนนะ แล้วก็ดึงลิ้นชักกลางนอนได้ รุ่นนี้เนี่ยราคาจริงๆก็คือประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย แต่ถ้าตอนนี้ก็คืองานโปรเนาะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ฝากน้องไว้ด้วยนะ ใครที่อยากได้น้องคลาวดี้ก็ inbox สอบถามเข้ามาได้ week นี้มีให้ลองนั่งลองนอนกันเข้ามาแล้วเนาะ น้องคลาวดี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูเซตโฮมต่อกันดีกว่า ไปเซตโฮมต่อกัน เพราะว่าเราคั่นเวลามาเป็นแบบโซฟาพอหอมปากหอมคอแล้ว เดี๋ยวดู อ่ะโฆษณา อุ๊ย โฆษณา โฆษณาคั่นละคร สะดุดเลยเมื่อกี้ จังหวะโฆษณาคือหันไปมองโฆษณา อ๋อ โฆษณาคั่นละคร ไม่เคยเจออ่ะ ใช้พรีเมียมมาดี โอ้ย
คงข่าวอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งสุดท้ายดูละครในทีวีเมื่อไหร่ เพลิงพระนาง <laughs> ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครอยากวางเป็นพวกลักษณะ เจ็ดสิบห้า เนี่ย จะต้องเช็คขนาดดีๆ เพราะว่าเขามีขอบเบิ้ล layer ออกมา ถ้าติดทีวีระวังมันจะติดขอบตรงนี้ แต่วัดคร่าวๆให้แล้วประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้า เจ็ดสิบ นิ้วอะยังพอได้อยู่ ยังพอมีโอกาส แต่ถ้า เจ็ดสิบห้า ต้องวัดระยะทีวีดีๆ นิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะ รวมอยู่ที่ สามเมตรหกสิบ เหลือ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะคะ
แสดงว่าถ้าเกิดเราจะซื้อตู้ตู้แบบเนี้ย
อ่ะ
เราต้องซื้อทีวีมาก่อน
เราเรายังไม่ต้องซื้อทีวีมาก่อน เราวัดเขาเรียกว่าเราถ้าเราชอบตัวนี้ก่อน เราก็เข้าวัดขนาดตรงนี้ไป แล้วค่อยไปซื้อทีวี อย่าแบบฉันจะซื้อ ฉันจะซื้ออย่างนั้น เดี๋ยวมันจะไปด้วยกันไม่ได
ขนาดทีวีดูข้างกล่องได้ไหมหรือว่าต้องไปวัด
้ ขนาด จริงๆก็คือแนะนำว่าดูข้างกล่องก็ได้ หรือว่าวัดหน้างานตอนไปจิ้มเลือกก็ได้นะคะ ทุกคนนะ เพราะว่าเราแค่ถือตลับเมตรไปหนึ่งอันแล้วกางแค่นั้นจบ ไม่ต้องปวดหัวอะไรมากมาย ส่วนอันนี้ สามเมตรแปดเซน สามเมตรแปดเซน ตัวนี้ก็วางได้ วาง เจ็ดสิบห้า นิ้วได้ ก็คือวางหน้า top ตรงนี้ ต่อสายลงในตู้เก็บข้างล่างตรงนี้ คือจบครบเรียบร้อยเลย รุ่นนี้มี สอง สีนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะคะ แล้วก็ Classic Detail ตัวนู้น ตัวนู้นสามเมตรยี่สิบ
อันนั้นใส่ได้ไหม
อันนั้นใส่ได้แน่นอนนะคะ เจ็ดสิบห้า นิ้วได้นะคะสำหรับตัวนี้นะ Classic Detail นะคะ จริงๆคือมี สอง สี แต่ว่าตอนนี้สินค้าคือต้อง pre-order นิดนึง สินค้าหมดชั่วคราวนะคะ รุ่นนี้กว้าง สามเมตรยี่สิบ นะคะ รุ่นนี้เนาะฝากไว้ด้วย สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เนาะ มี สอง รุ่นนี้นะคะ มีสีเทากับสีครีมเบจชอบรุ่นไหนก็ inbox สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะอ่ะไปต่อนะคะที่งานเซตวางทีวี เจ็ดสิบห้า นิ้วนะคะ หรืออะไรที่วางทีวีได้เนาะอ้าวคาบาน่าย้ายมาอยู่ตรงนี้ค่ะ คาบาน่าย้ายมาอยู่ตรงนี้ตกใจนึกว่าน้องหายไปละ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย งานโปรไซส์กว้าง สอง เมตร ไซส์กว้าง สอง เมตร เปลี่ยนผ้า เปลี่ยนสี เปลี่ยนหนังได้นะคะ เอาไปต่อกันนะคะที่รุ่นอื่นๆกันบ้างนะ ไปดูฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็จะมีน้องแอสตัน น้องพิงโกนะคะ มีน้องใครอีก น้องมาคาส อย่างนี้ สามรุ่นแล้วที่อยู่ฝั่งนู้น ยังไม่รวมไวท์คาราล่าลอนดอนที่กลับมา restock เนาะ รวมถึง น้องโก น้องเอลซ่า
เอ้ยอย่างนี้
เยอะมาก
อย่างนี้ตู้คอนโซลระวังได้ไหม
ตู้คอนโซลก็วางได้ แต่ว่าก็คือไซส์จะคล้ายๆโต๊ะทีวีเนี่ยแหละ ว่าต้องเป็นขนาดแบบเมตรแปดเป็นต้นไปสำหรับ เจ็ดสิบห้า นะ เมตรแปดเป็นต้นไปเนาะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าค่าเฉลี่ยทีวีที่เราหามา มันเป็นหลายๆรุ่นนะคะ ทุกคนนะอะอย่างตัวนี้วางได้ เพราะว่ายาว สอง เมตร เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตอนนี้คือมีสีดำ สีเทา สีขาวนะคะ มาลองเลือกกันได้นะสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็น้องคนนี้คือน้องพิงโกที่มะนาวบอก เจ็ดสิบห้า เอาอยู่แน่นอน เจ็ดสิบห้า เอาอยู่แน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะคะ ส่วนอันนี้ อันนี้ชื่อแอตตัน แอตตันตัวเนี้ย สองหมื่นสามพันเก้าร้อย งานโปรโมชั่น สองหมื่นสามพันเก้าร้อย น้องแอสตันนะคะ ส่วนพิงโกเมื่อกี้อ่ะ สองหมื่นเก้าร้อย สองหมื่นเก้าร้อย นะคะ มีอีกไหมที่วางได้นะคะอ่ะถ้าเป็นอย่างงูอันนู้นอ่ะไม่ได้ละ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ max สุดไม่เกิน ห้าสิบห้า อันนี้ max สุดไม่เกิน ห้าสิบห้า เพราะต้องบอกก่อนว่าแต่ละรุ่นมันก็มีพื้นที่ในการวางอ่ะไม่เหมือนกัน ในเรื่องของความจำกัดเนี่ยไม่เหมือนกัน หน้ากว้างอาจจะเท่ากัน แต่มันติด detail เช่น ตู้ซ้ายตู้ขวาขอบซ้ายขอบขวา อย่างอันเนี้ย มาคัช อันนี้นะ max สุดนะ ไม่เกิน เจ็ดสิบ งงไหม กว้าง สาม เมตร มีขอบคล้ายๆรุ่นอื่น แต่ได้ เจ็ดสิบ นิ้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าตู้โชว์เขาใหญ่กว่ารุ่นอื่น ใหญ่กว่าแคชเมียร์ ใหญ่กว่า classic detail เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยใส่ได้ประมาณ เจ็ดสิบ นิ้ว เจ็ดสิบห้า เนี่ยไม่ถึงจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ เจ็ดสิบ นี่คือ max แล้ว max แล้วสำหรับรุ่นมาคัสนะคะ อันนี้ก็แจ้งไว้ก่อน เพราะว่าบางทีบางคนงง ว่าทำไมตัวนี้ สาม เมตรวางได้ ตัวนี้ สาม เมตรทำไมวางไม่ได้นะคะ อ่ะทำไมถึงวางไม่ได้ อันนี้เราก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆด้วยว่าทำไมมันถึงวางไม่ได้นะอ่ะมีตัวไหนเพิ่มเติมอีกบ้าง ถ้าเป็นรุ่น สองเมตรสี่สิบ เนี่ย พอวาง เจ็ดสิบห้า นิ้วได้ไหม อันนี้ต้องใช้คำว่าบางรุ่น บางรุ่น เพราะว่าอย่างรุ่นนี้อาจจะไม่ไหว เพราะว่ามันมีตู้ซ้ายตู้ขวาสองข้างเลยเนาะ ตรงกลางมันก็จะเล็กลงไม่ถึงไซส์ประมาณเมตรแปด มันก็จะทำให้แบบว่าเอ้ยวางไม่ได้ ติดตรงนั้นติดตรงนี้ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง ส่วนตัวนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย งานโปรโมชั่น แล้วก็มีอันไหนอีกบ้างที่สามารถวางได้
ตัวนี้วางได้ไหม
ตัวนี้วางได้ น้องมาคอมวางได้นะคะ ฝากไว้ด้วยละกันเนาะ หรือน้องนีดวางได้ไหมอ่ะน้องนีดสองเมตรเจ็ดสิบวางได้ไหม คือรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันที่ต้องระวังตรงนี้ ขอบ และแน่นอนว่าพอเขาไม่ใช่สามเมตร แล้วตู้ข้างเขาก็มีให้สองข้าง ช่องตรงกลางเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พอดีเกินไป พอดีเกินไป ถ้า เจ็ดสิบ นิ้วยังพออารุ่มอร่วยให้ได้ แต่ถ้าจะให้สวยรุ่นนี้ที่เห็นกันมาบ่อยๆ คือประมาณสัก หกสิบห้า กำลังสวยงาม อันนี้ถือว่าแจ้งให้ลูกค้าทราบเป็นไกด์ก่อน มีตัวไหนน่าสนใจอีกบ้างเนาะสำหรับตัวเซ็ตโฮมนะคะ ไปตัวนี้ตัวนี้สินค้าหมดชั่วคราว เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวให้ไปดูงานด้านล่างนิดหนึ่งว่ามีรุ่นไหนยังไงบ้าง น่าสนใจ อ่านี่น้องโกที่พูดไปเมื่อกี้ ตัวนี้สามเมตรเหมือนกัน ขออภัยไฟกระพริบนิดนึง นะคะอ่ะไฟเหมือนเทค อุ้ย เหมือนเทคเลยอ่ะ
เรียกเก่าได้ไหม
เธอเก่ามาก สมัยนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ ผับเหรอ เรียกว่าอะไร คลับ ผับ หรืออะไร เรียกว่าอะไร ไม่รู้ เกิดไม่ทันเลยตอนนี้ ตอนนี้อยู่แต่วัด <laughs> ตอนนี้ไปแต่วัด <laughs> อันนี้คือ สองหมื่นเก้าร้อย สองหมื่นเก้าร้อย ตัวนี้ก็ประมาณ หกสิบห้า ได้ เจ็ดสิบ ได้ แต่ถ้า เจ็ดสิบห้า ต้องวัดขอบดีๆ เพราะว่ากลัวแน่นเกิน กลัวฟิตช่องนี้เกิน ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้า ร้อย สองหมื่นเก้าร้อย นะคะ แล้วก็คุณคนนี้เขาชื่อน้องออโรรา ออโรราเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนที่จัดวางให้นิดนึง ไปเคลียร์มาแล้วไป
ให้มันสมมงหน่อย
ให้ไปเคลียร์มาแล้วให้มันสมมงหน่อยนะคะอ่ะอันนี้ก็คือมีตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็มีเตียงเนาะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สำหรับน้องออโรรานะคะ งานจริงอะสวย แต่ห้องอาจจะยังไม่ส่งเขาเรียกว่าผมยังไม่ส่งหน้าหน้ายังไม่ส่งชุดนะคะซุดยังไม่ส่งซักนะคะ เพราะว่ายังเหม็นอยู่นะคะเหม็นเปรี้ยวอยู่นะคะเอาช่วงนี้อากาศร้อนนะทุกคนมาเดินร้านเราแต่งตัวสบายๆชิลๆได้เลยนะคะ เสื้อยืดกางเกงขาสั้นอะไรได้เลยเพราะว่าอากาศร้อนนิดหนึ่งตอนนี้ขาดแต่อูฐเท่านั้นที่จะเดินในร้านนะ <laughs> ตัวนี้ลอนดอน ลอนดอนตัวนี้ก็คือจะมีตู้ข้างซ้ายขวาให้นะคะ มีตรงกลางติดทีวีได้ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยแผ่นตรงกลางเนี่ยค่อนข้างกว้าง ส่วนอันนี้ชื่อ White Carrara ตัวนี้ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะคะ รุ่นนี้ก็ restock กลับมาให้แล้วนะ ตัวนี้ก็ตรงกลางไซส์ใหญ่เหมือนกันพอสมควรเลย สามารถวางพวกแบบทีวงทีวีอันนี้ได้เหมือนกัน มะนาวฝากไว้ด้วยนะคะอ่ะไปต่อกันที่ด้านล่างค่ะพี่แมน ยังไม่หมดค่ะ แต่เพียงเท่านี้เออโอ้โห เสียงเริ่มไปแล้วนะ <laughs> ทางลงจริงๆ ทางลงดีๆก็มีแหละทุกคนแต่ว่าหนูไม่ได้เดินนะ หนูก็หาทำไปเรื่อยๆ <laughs> สร้างเขาเรียกว่าทำอะไรไม่ค่อยดูอายุเท่าไหร่ ตัวนี้ <laughs> สามเมตรนะคะ สามเมตร ตัวนี้ชื่อเอลล่า ตัวตัวเอลล่าตัวนี้ก็คือติดทีวีได้เลย ก็คือจะเอาแบบว่าเอ้ย จะเอาสักเจ็ดสิบห้าเนี่ยได้ไหมสำหรับตัวนี้มันกว้างสามเมตร เรามีตู้ซ้ายขวาแต่ช่องตรงกลางมันค่อนข้างกว้าง อันนี้สามารถใส่ได้เหมือนกัน แล้วก็รุ่นนี้เจ็ดสิบห้าคือเอาอยู่ เอาอยู่เลย สบายมาก มีรีวิวด้วยสำหรับรุ่นนี้ แล้วถ้าโต๊ะทีวีอ่ะพอมีบ้างไหมอ่ะตัวนี้ ตัวนี้ได้ เพราะว่าตัวนี้ยาวเมตรแปดสิบ สูสี สูสี พอดีขอบตัวนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือใช้คำว่าการวางทีวีเจ็ดสิบห้านิ้วอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นหลักหมื่นก็ได้ หลักพันก็มี หลักพันก็มี แล้วแต่เราสะดวก
อ่ะคำถาม
คำถามจากทางบ้านค่ะ
โต๊ะวางทีวีเนี่ย เราต้องวัดว่าให้แบบว่าพอดีกับทีวีเลยไหมหรือว่ามันต้องเผื่อ
คือต้องบอกก่อนว่าถ้าในเรื่องของการจำกัดของพื้นที่ ถ้าจะเอาให้พออย่างน้อยสุดๆเลยนะ โต๊ะทีวีกับทีวีต้องเท่ากัน ต้องขอบเสมอกัน ไม่ค่อยอยากให้ทีวีใหญ่กว่าโต๊ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เวลาเราเดินผ่านเดินซ้ายเดินขวามันเกี่ยว ทีวีจะคว่ำจะล้มเอา แต่ถ้าในกรณีที่ติดทีวีกับผนังและข้างล่างมีโต๊ะเอาไว้ประดับเฉยๆ อันนี้ไม่ใช่ปัญหา อันนี้สามารถทำได้
ถ้าตั้งอ่ะ safe safe เลยอ่ะเผื่อ
ส่วนใหญ่อยากให้บวกลบซ้ายขวาข้างละ สิบถึงสิบห้า เซน ข้างละ สิบถึงสิบห้าเซน
อันนี้จะปลอดภัยเลย
อันนี้จะปลอดภัยแน่นอน แล้วก็มีอันไหนบ้างที่ยังได้ เจ็ดสิบห้า นิ้วอีก มีอีก เป็นงานบนล่าง สองชิ้น ทางข้างบน ทางข้างล่าง หนูขอแค่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้จบเลย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูกันละกัน แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ของเนี่ย ถ้าหมดล็อตนี้แล้ว ไม่มีผลิตอีกแล้ว นั่นก็คือบราวนี่ บราวนี่คือตัวไหนคะพี่แมน
โอ้ตำนานเลยนะ
ตำนานแล้วแต่ก็ไม่นานนะตัวนี้ตำแต่ไม่นานนะคะแต่นี่ประกอบนานจริงเพราะว่าประกอบยากตัวนี้ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย กว้าง สาม เมตร สูง สองเมตรห้าสิบ ส่วนตัวที่มะนาวพูดถึงเมื่อกี้คือตัวนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะคะส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ยเจ็ดสิบห้านิ้วเนี่ยคือ น่าจะไม่ไหวละน่าจะไม่ถึงละอันนี้ไม่ไหวเพราะว่าอันนี้คือจริงๆมันใช้คำว่าไซส์รวมอ่ะมันสองเมตรสี่สิบแต่มันมีตู้ข้างซ้ายขวาไงเพราะฉะนั้นตรงกลางมันจะเหลือประมาณเมตรเจ็ดซึ่งเมตรเจ็ดเนี่ยมันก็ได้ประมาณแบบหกสิบนิ้ว หกสิบห้านิ้วมันก็จะแบบพอหมิ่นหมิ่นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนิดนึงแต่เจ็ดสิบห้าตัวนี้พูดตรงๆว่าไม่ถึงแน่นอนแต่ถ้ารุ่นนี้ถึงสองเมตร ตัวนี้ถึงแน่นอนนะคะอันนี้เหรอคะอันนี้มีเมื่อกี้ให้ดูเป็นสีหนึ่งแล้วเนาะเป็นสีขาวเนาะอันนี้สีน้ำตาลเนาะแต่ว่าเมื่อกี้ให้ดูเมตรแปดสิบอันนี้สองเมตรตัวนี้ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะถามว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจอีกบ้างเนาะก็จะมีน้องพอชอีกรุ่นหนึ่งเป็นเซต home theater ไซส์สองเมตรแปดสิบใส่ได้อยู่นะวางได้อยู่แหละเป็นสีแบบเป็นน้ำตาล nature นิดดึกมาค่ะทุกคนเข้าสู่ดินแดน ที่หนึ่งนะคะดินแดนที่หนึ่งก็คือโซนหนึ่งของเรานั่นเองเรียกโบราณมากดินแดนที่หนึ่ง ดินแดนที่หนึ่งนะ เฮ้ย ผืนพิภพมันดูไม่ค่อย ไม่ค่อยนี่หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวมาดูนิดนึงฝั่งนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างแต่ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าโต๊ะทีวีเนี่ย ไม่มีแล้วนะฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นเซตนะจะเป็นพวกเซตโต๊ะมากกว่าโต๊ะทีวีเฉยๆฝั่งนี้จะไม่มีแล้วจะอยู่ฝั่งนู้นทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็จริงๆยังมีไม้จริงด้วยนะไม้จริงเนี่ยเดี๋ยวให้พี่แมนขึ้นรูปให้ได้ไหมมีความใกล้เคียงเพราะว่าเป็นตัวประมาณสักเมตรแปดเดี๋ยวลองหารูปให้ละกันอย่างอันนี้เล็กเกิน หกห้าได้เจ็ดห้าไม่ไหวละเกินล้ำขอบมาไกลมากนะคะแต่ใครถ้าใครชอบประมาณเมื่อกี้ก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวมะนาวให้ดู เดี๋ยวไปบอกเจ๊นะว่าเราทำแบบนี้ ให้ดูสีลามิเนตก่อน สีเทาเห็นไหม สวยไหม อันนี้บอกเลยถ้าไม่ใช่รุ่นพิเศษของเขาอะจากได้ตัวนี้ต้องเพิ่มอัปเกรด แต่เดี๋ยวให้ดูสีใหม่ สีใหม่ สีนี้คือฟรีแล้วทุกคนจะได้เห็นพร้อมกับพี่แมนวันนี้ และสีที่ทุกคนจะได้เห็น นั่นก็คือสีนี้ค่ะ เอามาเอามาแบบฆ่ากันแบบฆ่ากันแบบซึ่งซึ่งหน้าอันนี้เป็นสีใหม่ล่าสุด
ปกติเราเลือกไม่ได้นะ
มาใหม่ล่าสุดจริงๆเพิ่งเข้ามาเลยพี่แมนบอกทำงานมาสามปีไม่เคยเห็นสีนี้
ใช่ครับเพิ่งเคย
ใช่แต่อันนี้จะไม่ใช่เทาแบบแบบล้วนแบบไม่มีลายนะมันจะเป็นเทาลายผ้า
อ๋อเป็นลาย
ถ้าถ้าอยากเห็นชัดๆให้ถ่ายข้างๆพี่แมนถ่ายข้างๆ
ข้าง
แผ่นเต็มๆนี่เห็นไหม ทุกคนเห็นชัดเจนไหม อันนี้คือใหม่ล่าสุดสำหรับใครที่อยากได้น้องคนนี้ก็สามารถ inbox สอบถามกันเข้ามาได้ อันนี้คือสีใหม่ไม่ต้องเพิ่มเงิน เลือกได้เลย ส่วนสี original ดั้งเดิมก็จะมีสี solid สีขาว สีลายผ้า มีสีอะไรอีก สีชมพูเนาะ สีส้ม สีเขียว สีฟ้า อันนี้ก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกัน และขออัปเกรดเขาเรียกว่าอัปเดตเรื่องของงานอีกหนึ่งอย่างนะ กระจกรุ่นนี้ขออนุญาตแจ้งให้ทราบนิดนึง ว่าหมดแล้วนะ
ล็อตสุดท้ายเหรอ
ไม่มีแล้ว แต่หนูหาลายใหม่มาให้
เป็นลายแบบไหน
ชื่อน้องเมทิก
แบบว่าไอ้นี่ว่าหลบหลบกระสุน
ลายหลบกระสุนหยอก มันก็จะปวดหลังเกินไป คือลายนี้
อ๋อ
เห็นไหม ลายเมทิก สวยมะ ลายนี้ดูมีความแบบละเอียดมากขึ้น ดูมีความแบบโดดเด่นทันสมัยมากขึ้น
เฮ้ยแต่มัน มันก็อำพรางอาหารเราได้นะบางบางทีเราอะ
ใช่เขาเรียกว่าพาเขาเรียกว่าพรางสายตาได้มากขึ้น ซึ่งอันนี้ขออนุญาตอัปเดตว่างานครัวจะมีปรับให้เพิ่มสีเทาลายผ้ามาใหม่ แล้วก็เปลี่ยนกระจกให้ให้เป็นลายที่สวยกว่าเดิม แล้วก็ในเรื่องของราคาที่มะนาวแจ้ง จะเป็นราคาแก๊งนี้ทั้งหมดที่เป็นแก๊งแก๊งงานพรีเมียม แก๊งงานสั่งทำนะคะ จะมีการปรับราคาขึ้นในวันที่หนึ่งมีนาปีหกเก้านะ ใครที่สั่งก่อนก็คือได้ราคาเดิม ใครที่สั่งหลังขอเป็นราคาใหม่นะคะ ทุกคนนะ สนใจตัวไหนก็แคปหน้าจอสอบถามกันเข้ามาได้นะ แต่ถ้าอย่างเป็นครัวงานเริ่มต้นแบบนี้ ยังคงให้ราคาเดิมอยู่นะ จองกันเข้ามาได้ สั่งกันเข้ามาได้นะ แล้วก็ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวงานครัวเริ่มต้นหนูสั่งสต็อกมาเพิ่มให้ อันนี้มีลูกค้าแอบ เอฟ ไปค่อนข้างพอสมควรเหมือนกัน ส่วนด้านนอกอันนี้ก็จะมีงานของลูกค้าเล็กๆน้อยๆนะ ใครชอบรุ่นไหนก็ inbox สอบถามได้นะคะ อันนี้เพิ่งลงเมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้เพราะว่าเมื่อไม่ใช่เมื่อเช้าสิเมื่อบ่าย เพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะยังเป็นอีกเซตหนึ่งอยู่นะคะ อันนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ สนใจตัวนี้ก็ inbox สอบถามได้ เพจ Facebook ของเก้าเฟอร์นิเจอร์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ลูกค้าถามมาเยอะมากๆเหมือนกัน อันนี้เป็นตัว หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ที่มีที่วางไมโครเวฟให้ มีตัวปลั๊กไฟให้ มีที่เก็บจานตรงนี้ให้นะคะ ยังไงชอบตัวนี้ทักมาสอบถามได้เนาะ ส่วนตัวไหนที่ลูกค้าแบบว่าเอ้ยพี่ดูไม่ทัน ขอดูรายละเอียดอีกทีนึง แคปหน้าจอสอบถามกันเข้ามาได้ มีรูปมีรีวิวให้ดูนะคะ ฝากไว้ด้วยละกัน แล้วก็ฝากงานร้าน Klong9 เฟอร์นิเจอร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ ประมาณนี้อยากดูอะไรเพิ่มเติมไหมคะคุณแมน อ่า ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ ก่อนจากกันไปวันนี้ อีกหนึ่งรุ่นที่ทำให้ TikTok แตก คือนู่น คุณตัวเล็กทางด้านนั้น TikTok แตกแบบอื้ออึงมาก งงมาก
อันนี้ไม่ได้สั่งทำใช่ไหมครับ อันนี้เป็นแบบ
อันนี้คือตอนนี้เราตีเข้าแบบของเราแล้ว เพราะว่าลูกค้าเคยสั่งทำมาแล้วมีความแบบเฮ้ยลูกค้านิยมเยอะมาก ซึ่งเอ้ยโอเค ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะมีติดปัญหาในเรื่องแบบด้านบน ต้องมีพัดลม มีคัตเอาต์ต่างๆ มีหน้าต่างก็อยากได้เป็นเคาน์เตอร์เก็บจานละกัน อันนี้เราก็จัดมาให้ ซึ่งจะสูงกว่างานเคาน์เตอร์ทั่วไปนะ เพราะว่าเคาน์เตอร์จะสูงประมาณแปดสิบเนาะ อันนี้มันจะเป็นงานกึ่งตู้สูงนิดนึงคือเมตรหนึ่ง ราคาหน้ากว้างเมตรยี่สิบสูงเมตรหนึ่งนะ ลึกตัวนี้ประมาณ หกสิบนะ ถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เลือกสีเปลี่ยนสีได้ฟรี สีเทาใหม่ก็สั่งใส่ตัวนี้ได้แล้วนะจ๊ะ โครงสร้างมี สาม สีเหมือนเดิม ชา ดำ แล้วก็ขาว สนใจอันไหนก็ inbox สอบถามมานะ ฝากไว้ด้วยละกัน งานครัวจะไปราคาเร็วๆนี้ แล้วก็งานอื่นๆด้วยนะ inbox สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ใครอยากดูอะไรเป็นพิเศษมะนาวขอ เขาเรียกว่าพิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่าง เดี๋ยวมะนาวจัดให้นะคะ
แล้วก็สวัสดีปีใหม่กับลูกค้าทุกคนด้วย สวัสดีปีใหม่จีนอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ตาเหลือกเลยพี่แม่บอกสวัสดีปีใหม่ ฮะ เพิ่งเข้ามาได้สองเดือนเราปีใหม่แล้วเหรอ เขาเรียกว่าสวัสดีวันตรุษจีนนะคะ
ตรุษจีน
ปีใหม่จีนนะ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง คิดสิ่งใดก็ประสมเขาเรียกว่าสมปรารถนาประสบความสำเร็จ มีความสุขความเจริญ แล้วก็ที่สำคัญเลย ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าเนาะ ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับร้าน Klong9เฟอร์นิเจอร์วันนี้มะนาวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ